สวัสดีคุณผู้ชมทุกท่านกลับมาพบกับผมอีกครั้ง Chlorin คลิปนี้ก็อยู่กันกับเกม Blue Archive นะครับในโหมด Grand Raidboss เหมือนเดิมนะคลิปที่แล้วลงในส่วนของ Kaiten INSANE สีฟ้าไปนะครับคลิปนี้เรามาดูในส่วนของสีเหลืองกันบ้างนะระดับ INSANE นะครับจะเป็นยังไงไปรับชมกัน สำหรับทีม INSANE สีเหลืองในรอบนี้นะครับก็ให้มิกะเป็นตัวแบกทั้งทีมเลยนะโดยที่ทุกตัวจะ support มิกะหมดเลยนะครับไม่ว่าจะเป็นอุยทั้ง2ร่างนะแล้วก็มีฮาเระแคมป์นะครับบวกกับฮิมาริอาโกะนั่นเอง เริ่มมาทีมนี้เนี่ยก็ทำการ buff อุยให้กับมิกะก่อนแล้วก็ buff ฮาเระแคมป์ตามนะครับ จริงๆตำแหน่งฮาเระแคมป์เนี่ยคือหาตัวคอ2ตัวอื่นก็ได้นะอย่างเนรุร่างปกตินั่นเอง ซึ่งเพิ่งมานึกออกตอนตัดต่อเนี่ยแหละ โอเคต่อไปก็รอหายยั่วยุก็ทำการยิงใส่ตัวสีเขียวเลยนะครับแล้วก็ buff เต็มนะ แล้วก็วนคอ2ทิ้งไปจากนั้นรอ ยิงซ้ำอีกรอบนะครับ ยิง 2-3 นัดจบปุ๊บมันก็จะระเบิดตายอยู่ดี เข้าเฟส2นะครับก็ลดคอร์สให้มิกะก่อนนะ จากนั้นก็ทำการ buff damage สีเหลืองเพิ่มเข้าไป จะได้แรงขึ้นกว่าเดิมนะครับ เห็นจรวดมาพื้นกำลังจะเปลี่ยนสีแดงอันนี้ก็เลยเปลี่ยนแผนเป็น buff ก่อนแล้วค่อยยิงนะครับ ก็ทำการ buff อาโกฮิมาริไป หาย stun ปุ๊บยิงเลย ส่วนฮาเร่แคมป์อย่าพึ่งนะครับรอให้ระเบิดก่อนจะได้ไม่ทับ buff ฮิมาริทิ้งประมาณนี้ พอใช้เสร็จปุ๊บก็รอสะสมคอร์สนิดนึงเพื่อที่ว่าจะได้ buff แล้วก็ยิงอีกรอบ ก็เป็นอันจบพิธีนะครับที่เหลือจะเป็นการยิง auto แล้วเพราะว่ามันเหลือเศษนิดเดียวนะครับไม่เยอะ ก็จบกันไปสำหรับ Kaiten เกราะเหลืองกลางแจ้งนะครับ ก็ถ้าใครชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามกันด้วยนะครับหรือถ้าใครอยากสนับสนุนช่องก็สามารถกดลิงก์สนับสนุนด้านล่างคลิปหรือจะกดสมัครเป็น Membership ก็ได้ก็ขอบพระคุณเป็นอย่างสูง สำหรับคลิปนี้ขอตัวลาไปก่อนแล้วกันแล้วเจอกันใหม่ในคลิปหน้าบ๊ายบาย